สวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ
สวัสดีครับแม่นวลครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าแม่นวลนี่ฝันว่าสันฝันมื้อใดคุณแม่
ฝันมาแม่นั่น อั่น ได้ขับรถ ไปช่วยงานกับพ่ออ้วน พ่ออ้วนดอกเพิ่นเป็นคนขับ
ค่ะ
ไปช่วยงานก็คนก็หลาย บาดนี้แม่ก็ไปฮอดบาดว่า โอ๊ย เฒ่าเฒ่าเฒ่าเมือเด้อเฒ่าเด้อแม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ
เมือเด้อเฒ่าเด้อข้อยอยากเมือแล้ว แม่ว่า
ค่ะ
บาดนี้แม่ก็อั่นขึ้นรถท่าเพิ่นบ่พอคาวพ่ออ้วนก็มาขับรถ ขับรถแล้วแม่ก็เลยมาบ้านเลย
อืม
ก็รู้เมื่อ
ฝันซ้ำนี่
เออ
ฝันสั้นๆ
สั้นสั้นเลย
อืม คุณแม่ฝันมื้อใดนี่
มื้อ มื้อคืน มื้อคืนวาน
มื้อคืนวาน
เออ
ฝันได้สองคืนน่ะเนาะ
มื้อคืนวานนี่ อืมแม่น
มื้อคืนวาน
เออ มื้อคืนวานนี่ล่ะ
ค่ะแสแสดงว่าสองคืนแล้วค่ะ
เออ สองคืน
สองคืนแล้ว คุณแม่ฝันว่าได้ขับรถ รถนี้เป็นรถไผ
รถฟอร์ด รถเรานี่ล่ะ
รถเจ้าของ
อืมรถเจ้าของ
อือรถ
เอง
เองเนาะ
เจ้าของ
อืม ขับรถไปซอยงาน
เออ พ่ออ้วนเพิ่นเป็นคนขับ
ไปนำกันสองคนผัวเมีย
คือคือพ่อเป็นคน
แม่น
อืม
ขับ แม่เป็นคนนั่งข้างข้าง
เออ
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถคุณแม่
ป้ายทะ ทะเบียนรถนั่นแปดแปดเก้าห้า
แปดแปดเก้าห้า
แปดแปดเก้าห้าเป็นป้าย
เนาะ
แม่น
ทะเบียนรถเนาะค่ะ
จ้า
อายุของคุณแม่จักปี
ก็หกสิบสอง
อายุของคุณแม่หกสิบสองเนาะ
แม่นเกิดศูนย์ห้า
อายุของ พ่ออ้วนจักปี
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดปีเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ สองผัวเมียนั่งรถไปนำกันเนาะค่ะ ไปซอยงานค่ะ
แม่น แม่น
กติดอายุของแม่นวลเนาะค่ะ แล้วก็อายุของสามีแม่นวลไว้นำเนาะค่ะ
จ้า จ้า
กันไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขที่คุณแม่ให้มาในคลิปนี้เนาะค่ะ แปดแปดเก้าห้าเนาะค่ะ
จ้า
เป็นทะเบียนรถที่ขับไปงาน
ค่ะ จ้า
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นงานหยังแม่นบ่คุณแม่
บ่ บ่ บ่รู้แต่ว่าหั้นว่าไปช่วยงาน ว่าช่วยงานแล้วก็เลยว่าเฒ่าเฒ่าข้อยอยากเมืออยากเมือว่าซั้น
อืม
แม่ก็เลยเอิ้นพ่อแม่ก็ไปนั่งรถท่า
ค่ะ
นั่งรถนั่นล่ะ นั่งรถฟอร์ดนั่นล่ะ
อืม แล้วไปซอยงานเขานี่ได้ได้เอาเงินซอยงานซอยหยังบ่
บ่บ่ บ่
บ่ได้ซอยบ่มีจำนวนเงินแม่นบ่อืม
บ่ บ่ บ่มี บ่มีจำนวนเงิน
อืม ฝันสั้นๆเนาะ
อืมฝัน
ในสามคลิปนี่ คุณแม่มั่นใจคลิปใด ตัวเลข
ฮ้วย แม่ก็ว่า ฮ้วย มันบ่เคยฝันจักเทื่อ รถคันนี้
ค่ะ
มันก็เราแต่ฝันแม่ แม่ก็มั่นใจอยู่นั่นแหล้วนี่
มั่นใจคลิปที่สามเนาะ
แม่น
คุณแม่มั่นใจคลิปที่สามก็คือคลิปนี้แหละค่ะท่านผู้ชม มาตามคุณแม่เป็นคลิปที่สามเนาะค่ะ
จ้า อืม
ค่ะ มั่นใจป้ายทะเบียนรถเพิ่นว่าค่ะแปดแปดเก้าห้าเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ ที่คุณแม่ให้มา แต่ว่าถ้าคุณแม่เพิ่นฝันอีกเนาะค่ะโค้งสุดท้ายแอดก็สิมาตามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกเนาะค่ะ แต่ถ้าคุณแม่เพิ่นบ่ฝันคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มันก็เป็นวันที่
จ้า
สิบสองแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
สิบเอ็ดค่
วันที่สิบเอ็ดครับ
วันที่
ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบ่คะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดคุณแม่เพิ่นว่าค่ะ
จ้า
ค่ะ แอดมาตามคุณแม่วันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ฝันก็สิตามให้อีกค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ฝันคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะคุณแม่
จ้า
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ลูกหล้า
ค่ะ ขอบคุณแม่นวลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นวลครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมมาสรุปตัวเลขความฝันของแม่นวลครับผมเป็นคลิปที่สามครับผมคลิปที่สามครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมตามไปฝากท่านผู้ชมครับผมเป็นคลิปที่สามนะครับเนาะมาตามไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับแม่นวลคลิปนี้เพิ่นให้เป็นตัวเลขป้ายทะเบียนรถครับผมกับอายุสามีกับแม่นวลเองเนาะครับเนาะฝันว่าได้ไปทำบุญขับรถไปทำบุญเพิ่นว่ารถกับเป็นรถเจ้าของนี่ล่ะป้ายทะเบียนแปดแปดเก้าห้าเนาะครับเนาะป้ายทะเบียนรถแม่นวลแปดแปดเก้าห้าฝันว่าได้ขับรถขี่รถไปทำบุญครับผมกับสามีสองคนอายุสามีก็หกสิบสองอายุแม่นวลขอโทษขออภัยครับผมอายุแม่นวลนี่หกสิบสองครับผมขอโทษขออภัยอายุสามีนี่หกสิบเอ็ดเนาะครับเนาะอายุสามีหกสิบเอ็ดอายุแม่นวลหกสิบสอง หกหนึ่ง หกสองครับผมแล้วก็มีป้ายเลขทะเบียนรถกระบะที่ขี่ไปทำบุญเนาะครับเนาะแปดแปดเก้าห้าครับผมแนวทางตัวเลขความฝันครับผมของแม่นวลในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาครับผมถ้ามักถ้าชอบก็ลองจับไปลองเบิ่งเนาะครับเนาะบ่แน่อาจจะได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลก็ได้ครับครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆครับมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคมานร่ำรวยสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ